ผมแยกเป็นอย่างนี้
อืม
ถ้าทางการที่เราหมายถึงหน่วยงานภาครัฐ
ครับ
ทั้งหมดแล้วก็เอาในประเทศก่อนนะเอาในประเทศก่อนผมคิดว่าถ้าให้ผมประเมินนะผมประเมินว่าในเชียงรายจากที่เราติดตาม ผมค่อนข้างจะ เรียกว่าถ้าคะแนนเต็ม10เนี่ยให้6
อืม
ให้6อ่ะตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยจะ top score 9 เพราะว่าถ้ามีความกระตือรือร้นแล้ว
อืมครับอืม
เข้มแข็งนะ
ครับ
พอได้รู้ผลตรวจตั้งแต่ต้นเดือนเมษาท่านเรียกประชุมแล้วออกประกาศเลยว่างดใช้แม่น้ำกก
อ๋อครับ ครับ
ชัดเจนมากแล้วก็มีตั้งคณะทำงานมีการติดตามเนี่ยนี่ผมว่าอันนี้ท่านขยันขันแข็งท่านผู้ว่าเนี่ยอันนี้นี่ top score นะแต่ว่า
ครับ
อย่างหน่วยงานอื่นๆใช่ไหมครับเขาก็ทำงานตามอำนาจหน้าที่และขอบเขตที่เขามีเช่นการประปาใช่ไหมครับ
ครับ
ของ สาธารณสุขใช่ไหมก็ตรวจน้ำใช่ไหม ในเฉพาะน้ำที่ไม่ใช่อยู่ในเขตการประปาเช่นน้ำ ประปาหมู่บ้านใช่ไหมแล้วตรวจสุขภาพของชาวบ้านใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าหน่วยงานที่ต้อง ถ้าทั้งหมดเนี่ยที่ต้องปรับนะผมคิดว่าหนึ่งก็คือปรับการสื่อสาร
ครับ
หน่วยงานภาครัฐนะต้องปรับการสื่อสาร มลพิษเนี่ยให้กับชาวบ้านในแบบหนึ่ง เข้าใจง่ายใช่ไหมครับสองต้องตรงไปตรงมาใช่ไหมสาม ข้อมูลเนี่ยต้องเข้าถึงแบบโอเพน
ครับ
แบบนี้สำคัญมากนะครับและอีกอันนึงคือว่าต้อง การตรวจเนี่ยมันต้องไม่ช้า
ครับอืม
นะครับอย่างตอนนี้เรา อย่างตอนนี้เรายังมีปัญหานะว่าเรื่อง ผลตรวจ พื้นที่เกษตร น้ำในพื้นที่เกษตรดินในพื้นที่เกษตรผลผลิตในพื้นที่เกษตรยังไม่ออกมา
อืม
อันนี้ผมเป็นห่วงมากนะอยากเร่งรัดให้รัฐบาลเนี่ยช่วยมาปรับตรงนี้นะครับและหน่วยนี้ยังช้าอยู่และผมคิดว่าถ้าปรับอีกอันหนึ่งคือว่าเราควรจะมีศูนย์ตรวจสารโลหะหนัก
ครับ
นะครับประจำที่จังหวัดเชียงราย นะครับเพื่อที่ให้การตรวจเนี่ยมันรวดเร็วใช่ไหมครับแล้วก็ เรียกว่าไอ้รวดเร็วเนี่ยสำคัญมากเพราะตอนนี้มันคือมันตรวจแต่มันช้านะเพราะรวดเร็วแล้วก็ข้อมูลมันต้องโอเพนให้คนเข้าถึงข้อมูลได้โดยง่ายอันนี้ผมว่าอันนี้จะเป็นคีย์สำคัญเพราะว่าเราจะยังอยู่กับสารโลหะหนักไปอีกหลายสิบปี
ครับอืมอาจารย์มันมีข้ออ่ะครับ
นี่ภาครัฐ
อืมครับ
ในภาครัฐเราเนาะ ถ้ากับต่างประเทศเนี่ยผมว่า
อ่าครับ
รัฐบาล นะครับรัฐบาลเนี่ยยัง ถ้าคะแนนเต็ม10เนี่ยให้4ยังไม่ผ่าน
อืม ครับ
ผมว่ายังไม่ผ่านนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารัฐบาลยังขาดความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหา วิกฤตใช่ไหมก็คือว่าชักช้าแล้วก็ไม่ชัดเจน
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่า ที่ว่าชักช้าคือตั้งแต่เกิดวิกฤตมาประชุมแค่2ครั้ง
อาครับ
ประชุมแค่2ครั้งนะท่านรองนายกเนี่ยประเสริฐประชุมแค่2ครั้งใช่ไหมแล้วครั้งล่าสุดเนี่ยความคืบหน้าคือตั้งคณะทำงาน ใช่ไหมครับที่
อืมครับ
มีท่านรัฐมนตรีช่วยธีรรัตน์เนี่ยเป็นหัวหน้าคณะเนี่ย
ครับ
แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้คณะเนี้ย จะประชุมอีกเมื่อไหร่
อืม
ยังไม่มีการกำหนดแผนการออกมาชัดเจนเลยใช่ไหมครับอันเนี้ยชักช้าใช่ไหมแล้วก็
ครับ
การแก้ไขปัญหาที่ว่าไม่ชัดเจนเนี่ยก็คือว่ามันเหมือนกับว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
นะอย่างเช่นบอกว่า แม่น้ำกก จะสร้างฝายดักตะกอน ใช่ไหมครับ
อาๆครับอืม
นี้ยังถกเถียงกันอยู่นะว่าฝายดักตะกอนจะแก้ได้จริงหรือเปล่า อาจจะแก้ปัญหานี้ได้แล้วเกิดปัญหาใหม่
อืม
ง่ายสุด ตะกอนที่ต้องตักออกไป ในแผนท่านก็บอกว่าต้องเอาไปทิ้ง ที่อื่นคำถามว่าที่อื่นเนี่ยมันคือที่ไหน
อืมอืมๆๆครับ
มันก็ต้องเป็นพื้นที่ชุมชนหรือเปล่าแล้วใครจะเป็นคนรับ
อืม
ใช่ไหมไม่มีชุมชนไหนรับหรอกมันจะเป็นปัญหาใหญ่
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า รัฐบาลพูดเฉพาะแม่น้ำกก แต่แผนรับมือแม่น้ำสายเนี่ยยังไม่มี
อ๋อ ครับ
คือรัฐบาลก็จะพูดว่าแม่น้ำสายคือขุดลอก กับทำพนังกั้นน้ำอันนั้นมันแก้ปัญหาน้ำท่วม
อืม อือฮึครับอืม
ใช่ไหมฮะมันไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องสารโลหะหนัก
อืมครับ
ดังนั้นเวลารัฐบาลพูดแล้วรัฐบาลพูดเฉพาะแม่น้ำกกไม่พูดแม่น้ำสายแม่น้ำโขงนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยรัฐบาลไม่มีมาตรการอะไรเลยนะเพราะตอนนี้แม่น้ำโขงมันก็ ทั้งสารโลหะหนักทั้งตะกอนดินมันก็มีสารโลหะหนักหมดแล้ว
ครับ
เนี่ยก็เลยว่า สอบตกอันนี้นี่เรื่องนี้อีกอันหนึ่งผมว่า
อืม
สอบตกอีกอันคือยังขาดแผนการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนในกรณีต้นตอของปัญหา
ครับอืม
เนี่ย คือคนก็รู้สึกว่า รัฐบาลยังขาดความมุ่งมั่นมากพอแล้วก็อาศัยคล้ายๆว่ากลไกปกติ
อืม
ในการแก้ไขปัญหาที่มันเร่งด่วนกลไกปกติเช่นว่าอะไร ให้ทางฝ่ายความมั่นคงใช่ไหมครับไปเจรจาตามกลไกของฝ่ายความมั่นคงนะครับเป็น TBC หรือ RBC อะไรก็แล้วแต่คือผมมองว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหาบนพื้นฐานของการมองว่าภัยคุกคามแบบเดิม ภัยคุกคามแบบเดิมเป็นเรื่องเขตแดน
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาภัยคุกคามแบบใหม่เขาเรียกว่า non traditional threat ใช่ไหมเป็นภัยคุกคามแบบใหม่เนี่ยเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยมันก็ต้อง มันอาจต้อง เพิ่มเติมคนใช่ไหมในเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้าไป ด้วยหรือเปล่าหรือว่าต้อง
อืม
มีคณะทำงานชุดใหม่มาแก้ปัญหานี้โดยตรง
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าการใช้กลไกแบบเดิมนะเช่นว่าให้รอกระทรวงต่างประเทศเป็นคนนัดหมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันแลดูว่ารัฐบาลไม่ค่อยคล้ายๆว่ากระตือรือร้นในการแก้ไขปัญหา นะครับทั้งที่มันควรจะทำได้มากกว่านี้
ครับ
เช่นว่า เรียกเจ้าหน้าที่สถานทูตพม่ามาคุยหรือเปล่า และ ต้นเหตุปัญหาอีกอันหนึ่งคือว่า ในสมการแก้ไขปัญหารัฐบาลเนี่ยใช่ไหมครับมีรัฐบาลไทยรัฐบาล เมียนมาอาจจะมีรัฐบาลว้า ใช่ไหมครับ แต่ขาดจีน
อืม อืมครับ
รัฐบาลไม่เคยพูดถึงจีนเลยนะ
เออ
ในฐานะที่เป็นต้นเหตุของปัญหา
ครับ
ใช่ไหมในขณะที่ภาคประชาชนเนี่ยเขาบอกว่า แร่แรร์เอิร์ธเนี่ยมันจะเป็นใครไปไม่ได้ มันต้องเป็นจีน ใช่ไหมเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นเจ้าของการผลิตแร่แรร์เอิร์ธใช่ไหม ทั้งเป็นผู้ใช้ผู้ส่งออกผู้ผลิต สินค้าจากแร่แรร์เอิร์ธด้วยแล้วก็จีนก็เคยทำที่รัฐคชิน
อืม
แล้วจีนก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเมียนมา กับกลุ่มกองกำลังว้าในพื้นที่ด้วยใช่ไหมครับโอ้โหจีนเข้ามาเยอะมากเนี่ยก็คือว่า รัฐบาลเนี่ยไม่พูดถึงจีนเลยอันนี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นลำทำให้มันเห็นว่ารัฐบาล ยังไม่ค่อยมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการแก้ไขปัญหา
ครับอย่างนี้ กลไกที่จะใช้เนี่ยอาจารย์มันน่าจะพอมีกลไกไหนได้บ้างที่จะรวมเอาทั้งหมดเนี่ยนะครับกลุ่มว่ากองทัพพม่าหรือว่า กลุ่มประเทศจีนอย่างเงี้ยเข้ามาคุยกันได้ครับอาจารย์หรือว่าต้องสร้างกลไกขึ้นมาใหม่เลย
ผมคิดว่ากลไกเดิมก็ต้องทำ
ครับ
กลไกใหม่ก็ต้องใช้
อืม
ตอนนี้คือต้องใช้ทุกกลไกนะผมว่าอย่างเช่นตอนนี้รัฐบาลก็ใช้เฉพาะกลไกของฝ่ายความมั่นคง
ครับ
ใช่ไหมครับให้ทหารเป็นฝ่ายนำ ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ประชุมอย่างเช่นที่เชียงรายใช่ไหมครับมีข้อสังเกตใช่ไหม เจ้าที่ท้องถิ่นฝ่ายไทยกับฝ่ายเมียนมา ไปประชุมที่โรงแรมที่ว้าเป็นเจ้าของใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือ เขาก็มันก็ดูลักลั่นใช่ไหมครับเขาก็ปฏิเสธบอกว่า เหมืองที่อยู่ในแม่น้ำสายเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เมืองท่าขี้เหล็กมันอยู่ที่เมืองศาสตร์อันนี้ถึงแม้ท่าขี้เหล็กเมืองศาสตร์มันก็ไม่ไกลกัน
อืม ครับ
สักเท่าไหร่แต่ว่าปฏิเสธแบบง่ายๆแบบนี้มันก็ดูคล้ายๆว่าดูว่าเขามีความจริงใจมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับหรือทีนี้มีกลไกอะไรอีก กลไก MRC แม่โขง River Commission อันนี้ก็ เท่าที่ผมดูเนี่ย รัฐบาลไทยใช้กลไกนี้ตั้งนานแล้ว ก็คือให้ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ย ส่งจดหมายไปหา MRC แล้วเลขาธิการ MRC เป็นคนไทยใช่ไหมแล้ว MRC เนี่ยก็ส่งจดหมายเนี่ยไปที่กระทรวง ทรัพยากรใช่ไหมครับและสิ่งแวดล้อมของเมียนมา ว่าทำก็คือหนึ่งจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันตรวจน้ำร่วมกัน เสริมสร้างศักยภาพบุคลากรให้มีขีดความสามารถในการตรวจน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งก็ เราก็ไม่รู้ความคืบหน้าว่าเป็นยังไงแต่ MRC มันสามารถทำได้มากกว่านี้แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตอีกว่าเอ้าพม่า ก็ไม่จำเป็นต้องมีพันธกรณีอะไรกับ MRC เพราะพม่าไม่ได้เข้าไม่ได้เป็นสมาชิกของ MRC
อืม
อันนี้ก็ จบไป ถ้าจะใช้กลไกอีกอันหนึ่งคือ LMC ล้านช้างแม่โขง Cooperation รัฐบาลไม่เคยพูดถึงกลไกนี้เลย
อืม
ทั้งที่ ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าจีนเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนแล้วหลายคนก็ฟันธงมากว่าถ้าอยากแก้ไขปัญหานี้สำเร็จต้องดึงเอาจีนเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจีนจะ ในบทบาทไหนเช่นบทบาทของการมาลงทุนใช่ไหมซึ่งแน่นอนจีนปฏิเสธแน่ว่าเขาไม่ได้เป็นผู้มาลงทุนและคนที่เข้ามาทางเป็นคนจีนก็เขาก็จะปฏิเสธว่า ไม่ได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเขาปฏิเสธได้นะผมคิดว่า เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาจะทำแต่ว่าเราก็ต้องชี้ให้จีนให้เห็นว่าถ้าจีนจะเป็นผู้นำใช่ไหมครับในภูมิภาคนี้ใช่ไหมครับล้านช้างแม่โขง Cooperation จีนเป็นผู้นำ ต้องแสดงบทบาทถ้าจีนอยากมีบทบาทในระดับเวทีระดับโลกในเรื่องการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมโลกในเรื่อง เทคโนโลยีสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโลกนะผ่านแร่แรร์เอิร์ธเนี่ยจีนก็ต้องแสดงความ จริงจังและจริงใจใช่ไหมครับในการลงมาแก้ไขปัญหานี้เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบแล้วจีนก็จะเป็นผู้นำด้านสิ่งแวดล้อมโลกอันนี้ก็กลไกนี้ก็ทำได้
ครับ
อาเซียนได้ไหม ผมว่าอาเซียน
อืม
ก็น่าสนใจ ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทางมาเลเซียก็เป็นประธานใช่ไหมทางคุณ ท่านนายกทักษิณเนี่ยก็เป็นที่ปรึกษา
ครับ
ใช่ไหมครับเราก็สามารถผลักดันเวทีนี้เข้าสู่อาเซียนได้ก็พม่าก็เป็นสมาชิกอาเซียนมันก็พูดเรื่องนี้ได้ใช่ไหมครับอันนี้
ครับ
พูดง่ายๆคือมันมีหลายกลไกอ่ะ ใช่ไหมครับจะได้ผลไม่ได้ผลนี่เราไม่รู้ใช่ไหมครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นความมุ่งมั่นมากพอของรัฐบาล
ครับ
เพราะรัฐบาลใช้แค่กลไกของ ความมั่นคงและกลไกของกระทรวงต่างประเทศเท่านั้น